ดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทางพี่ๆนะครับ แล้วก็สวัสดีทางแฟนคลับนะครับ
ครับ เวทีคามสเตจที่ที่จะเป็นเซอร์ไพรส์หรือเช่นน้องตาต้าไทบ้านเดอะซีรีส์ครับพระเซียง
ครับผมสำหรับงานไทบ้านแลนด์นะครับก็ความเป็นมาจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเติบเติบโตมาจากผู้ภาพยนตร์นะครับ
ภาพยนตร์ครับ
ทำภาพยนตร์นะครับไทบ้านภาคแรกนะครับใครๆ
เพื่อหนึ่งคือเราเป็นพื้นที่โล่งเป็นพื้นที่ทุ่งนา
อืม
เอ่ออยากให้คนประกอบอาหารใน
อืม
แล้วก็มีถังดับเพลิงตรงครัวกลางให้ด้วย แล้วก็มี staff ตลอด
อ่ะพี่ความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างปีนี้
ครับ เอ่อเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องจำนวนคนในเรื่องสี่เวทีที่พูดไป อีกโซนหนึ่งเป็นโซนกลางเต็นท์โซนจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะล้อมสังกะสีทั้งหมดเลยครับ ก็อันนี้แต่เราไม่ได้กั้นอ่าแต่ว่าเราก็จะตรวจอ่าคนที่มากางเต็นท์แสงสว่าง อ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสี่ด้านนะครับ ส่วนลูกค้าของแฟนคลับของไทบ้านแลนด์เราจริงๆนะครับ
คนอาจจะเคยมาก็อาจจะจำได้เนาะ
ครับ
บางคนที่ไม่เคยมาอยากให้เล่าหน่อยว่าตั้งแต่ออกจากบ้าน
ลองกลับไปบ้านมันก็จะมีทางเข้าหลัก ปุ๊บแต่ว่าถนนอ่ะอาจจะเส้นเล็กหน่อยอ่า
ตายแล้ว
อุ้มกับ
โอเคอ่าคืองานนี้เนี่ยจุดที่มันต่างออกนะ
คามสเตจ
คามนี่ก็คืออ่าเป็นแมงคามอ่ะเออแมงคามบ้านเฮาอ่ะแหละ
ใช่ครับ เบอร์ใหญ่เหมือนกัน ก็ก็อันนี้ต้องดูใน line up ศิลป
นะครับซึ่งเราจะมีศิลปินมากมายที่มาแจมกันได้เรื่อยๆตายแล้ว
อุ้มกับ
โอเคอ่าคืองานนี้เนี่ยจุดที่มันต่างออกมาเนี่ยคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมีสองชื่อตอนแรกเป็นแค่หน้าหนาวเนาะเป็น meeting เสร็จแล้วเราก็ปรับชื่อให้เป็นไทบ้านแลนด์นะครับซึ่งจะเป็นงานที่ทุกคนได้มา
ครับผม ใช่ครับ
ร่วมแบบส่งท้ายปีกันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะเป็นงานที่เอ่อต้อนรับลมหนาวแล้วกัน
อ่า อ่ะ
อ่าเป็นช่วงที่ต้นต้นหนาวครับ
ครับ
ต้นหนาวของทุกๆปีครับ
อืม ครับเป็นสไตล์แนวไทยบ้านเนาะเป็นงานเป็นอ่ามีทั้งแคมปิ้งนะครับแล้วก็ฟังเพลงดูคอนเสิร์ตนะครับปีนี้มีอ่าจอโปรเจคเตอร์ใช้ไหมเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ มีมีครับปีนี้ก็จะมี
มี
<laughs> มีจอโปรเจคเตอร์ฉายในงานด้วยกลางงานด้วยนะครับ แล้วก็ปีนี้มีทั้งหมดเอ่อสี่เวที
ครับอ่า
สี่เวทีก็คือเวทีใหญ่เวทีแมงกะบี้นะครับ เวทีหลักเรา
อืม
เวทีรองลงมาก็คือเวทีแมงคามนะครับ
อ่าคามสเตท
คามสเตจก็เวทีนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราเปิดโอกาสให้
อ่า ครับ อืม
ทุกค่ายเพลงนะครับ ในศรีสะเกษไม่ว่าเล็กหรือใหญ่หรือว่าในอีสาน
อืม ต่างจังหวัดได้ไหม
ได้ครับ ตอนนี้ก็มีจากขอนแก่นก็มา
อ่า อ๋อมาลงทะเบียนได้ที่หน้างานเลย
อ่าค่าย อ่า
หรือที่เวที
ลงลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย
อ๋อลงทะเบียนมาแล้ว
อ่าใช่ครับ แต่ละค่ายเราประกาศไปก็จะมีค่ายที่ลงทะเบียนมาแล้วเรียบร้อยเอ่อจังคักเรคคอร์ดเอ่อทันเดอร์จากบุรีรัมย์
อืม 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 อืม
นะครับ ก็ค่ายเพลงต่างๆ อันนี้ตัวอย่าง
คือเวทีนี้เวทีคามสเตจนี้ก็จะเป็นเวทีที่อ่าฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ครับ
อ่าให้ทุกคนได้มาร่วมจอยมาร่วมแจมกันได้เนาะ
ใช่ครับก็